เดี๋ยววันนี้นะ เดือนกันยา เรามาจัดโปรหมดเลยโละหมดเลยมันไม่หมดหรอกคนเอาไปไอ้คันหนึ่งแล้วแต่เหลืออีก3 คัน คันนี้ เอาไป 80,000 80,000คันนี้ 80,000 2 เพลา3 สูบ18 แรง2 เพลานะ MT 18 แรงเนี่ยอันนี้เครื่องสวย สวยไหมเบ สวยนะสวยนะ ซื้อแต่ว่ามันต้องเหยียบขาสตาร์ทโอ้โหก็คิดดูดิ เดือนหนึ่งจัดไป นะ ต้องเหยียบขาต้องเหยียบขาสตาร์ทได้เลยเป็น direct เป็นเครื่อง direct สตาร์ทได้เลย18 แรง3สูบเอาไปเลยคันนี้ 80,000เอา ไม่เอาอะไรเลยเอา 3,000 แผนหลังมีให้แล้ว ไม่แถมแล้วนะนี่ไม่แถมนะ พี่เอาไปซื้อเองเลย800 กว่าบาท600 ถึง 700นั่นแหละแผนหลังอะแผนกลางอะนะ 80,000 บาทไม่ขอส่งด้วย 80,000 นี้ได้18 แรงนะไม่ใช่13 14 แรงนะ มีเกียร์ข้างแล้ว3 เกียร์เดินหน้า โรตารี่3โอเคโรตารี่3 เกียร์ นี่นะแล้วก็ low high ตามนั้นเอาโปรตรงนี้ผมอธิบายไปแล้วแหละ ถ้าใครจะดูคลิปก็ดู 80,000 บาทเอาไปเลยคันนี้นะตับสวิตช์ด้วยปึ๊บ 80,000 เอาไปเลย คันนี้นะ 130,000ไม่อะไม่ขาย เอา 120,000 พอ 129,000 เอา 120,000 มุมอะไร power 21 แรงเพดูดิตัวใหญ่ไหม ดูดิตัวใหญ่ไหมใหญ่ไหมใหญ่ไหม นะ ตัวใหญ่21 แรง3สูบเก่านอกแท้ๆเลยนะ ดูเครื่อง ดูเครื่อง ดูเครื่องสวยๆดูเครื่องสวยๆโอ้โหมึงต้องให้ทอดเลยเหรอไม่ต้องทอดหรอกมั้ง
นี่กิ๊บหน้าดึงออก
โอ้โห
ล่างดึงออก
ดึงออก อ๋อดึงที่ไหนนะข้างล่างอ่ะ
ดึง นี่มันแน่นแน่น ยก
ดูเครื่อง ถอดยังถอดไม่เป็นเลย อ่ะ <laughs> ขายมา4 5 6 คันแล้วกันรุ่นเนี้ยอ่ะ สวยไหม ไฮดรอลิกหลัง power หน้า ดูเครื่องดูเครื่องนะ 120,000 เอาไป 120,000 ดูความสวยกันนะ 120,000เอาไป 120,000 120,000 โจ๊ะเลย
ทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวปิดเอง
อ่ะ 120,000 120,000ได้อะไรบ้างได้พวงมาลัย power นะได้พวงมาลัย power ก็เกียร์ข้างแล้วเหมือนกัน low high 4เกียร์ เดินหน้า 3เกียร์หลักนะ low high อีก4เกียร์ ก็ขึ้นยกลงเหมือนเดิม นะเข้า four นะ PTO โอเคตามนั้น 120,000 บาท ไม่ส่งนะ ไม่ส่ง แขนหลังสวยนะ ข้างหลังก็สวยเครื่องสวย หลังสวยเลยให้ดูดิ ยางพอจะได้4เส้น เอาไป 120,000จัดไปตามนั้น แล้วมาดูนี่ คันนี้นะ คันนี้เป็นเกียร์ shuttle นะรุ่นใหม่แล้วนะ แต่มันจะเป็นหัวแตงโม <laughs> 3สูบ18แรงเครื่อง direct รหัส185 MT นะของมิตซูเหมือนกัน ก็เดิมๆเลยเหมือนเดิมเดิมๆเลยเหมือนเดิม เป็นเกียร์ shuttle ไปดู นะต่างจากตัวนู้นยังไงต่างจากตรงนู้นว่า เกียร์นู้นมันแค่3เกียร์ตัวนี้เป็น4เกียร์ แต่มันเดินหน้าถอยหลังด้วยเกียร์ shuttle ครับ เห็นนะเอาไป79ตามสภาพนะเพราะว่าคันนี้ชั่วโมงเยอะ คันนี้มัน1,900 ชั่วโมงใช่ไหมเป้1,900 ชั่วโมง นะไอ้คันนู้น1,200เอาไป79,000แขนหลังแขนเรื่องพร้อมเดือนกันยานี้ตามคันนี้เอาออกไปก่อนเลย เนี่ยสวยๆเลยแขนหลังสวยนะสวยนะ เห็นป่ะ เอาไป79,000หาเงินใช้อ่ะ79,000คันนี้79,000คันนี้120,000คันนี้120,000คันนู้น80,000 80,000เพราะว่าคันนู้นมันสวยนะ หน้าตามันคม นะมันสวย สวยขับง่ายเครื่องนิ่ม นะ เดือนนี้จัดโปรเลยก็คือจาก 89,000 85,000ผมไม่คิดดูแล้วเอา 80,000 ไปเลย 80,000 MT คันนู้น18แรงก็เหมือนกันนะก็8 8 7 79,000 80,000ต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้วนะเพราะว่ารถมันเป็นรถ ที่ตัวใหญ่แล้วนะไม่ใช่13 14 15แรงนะมันเป็นตัว18แรงแล้วด้วยมันเป็นเกียร์ข้างทุกคันเลยนะ คันอีตะกี้เอาไป120,000นะ ตามนั้น ฝากด้วยครับสำหรับเดือนกันยานี้นะ เมื่อวานก็ ศาสตร์จีน ต่อไปเดี๋ยวศาสตร์ไทย ไป เจอกันครับ เอาไปเลยนะใครเอามาคิดจะเอาไปใช้นะราคาเบาๆรถเนี่ย พอได้096 231 3359 096 231 3359นะ ถามทางกันก็อย่างว่านู่นตรงข้ามเลย โอบอนเฮาส์ นะ ขวาซ้ายมือไปนี่ไปพระบาทขวามือเข้าเมืองนะตามนั้นเลยติดถนนพหลโยธินเลยเอาแมคโครไป แมคโครคันนี้นะ แมคโครคันนี้โอเบ ก็คือเอามาแล้ว มันอยู่นานเหมือนกันแหละแต่ว่าก็เอาไปใช้ในสวนนะข้างหลังเนี่ยแหละขุดนู่นขุดนี่นะ บุ้งกี่ใหม่เอาไป180,000ราคารถไทยเลยนะผมเป็นรถนอก180,000ดูเลยดูทั้งคันเลย180,000อ่ะ ดูเลย180,000 180,000นะ แท็กเป็นแท็กเก่านะ ดูเครื่อง เลยนะเครื่องเดิมๆอย่างนี้เลยนะโอ้ปั๊มแห้งแก๊บเลย เอาไป180,000เอาไป180,000หม้อแบตเพิ่งเปลี่ยนนะ แล้วโกเบตัวนี้เครื่องมันจะมีเทอร์โบ เครื่องมันจะมีเทอร์โบโอเคตามนั้น เอาไป180,000ขนาด3 ตันนะ control ลูกหมาก ปั๊มเฟืองเอาไป180,000 180,000คันนี้ขอเป็น360,000เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนแท็กมา คันนี้ นะ คันนี้เพิ่งเปลี่ยนแท็กใหม่มาเลยนะ ก็จะมีรั่วซึมเดี๋ยวผมเก็บให้เอา360,000แท็กใหม่เดี๋ยวมีรั่วซึมผมเก็บให้ใหม่ อะไรไม่ถูกใจแต่แอร์ไม่มีนะ
แอร์มีแต่พัง
แอร์ไม่มี แอร์ไม่มีเอาไป360,000เพราะว่าแท็กก็30,000กว่าละ แท็ก30,000กว่า นะ โดนแท็กเข้าไปมันก็เหลือรถไม่เท่าไหร่แต่ว่า ก็เท่านั้นอะราคานั้นเลยเอาไปตามสภาพนี้เลย360,000แท็กใหม่ นะ ราคาไม่แรง360,000เอาไปเลย นะแท็กใหม่นะ360,000ฝากไว้คันด้วยนะ เดือนนี้ขายหมดเลย โอเค ใครสนใจนะ096-231-3359 โทรมาเลยขอบคุณครับ